ขอบคุณเช้าวันนี้ ขอบคุณเช้าวันนี้ที่มีเราอยู่ สวัสดีค่ะ แม่นายเจี๊ยบเสา ทำไมถึงได้ขอบคุณเช้าวัน
ล้นไป
เพราะว่า
ต่อไป
ในสิ่งอันนี้คือเป็นการที่แม่นายเจี๊ยบคิดเองนะว่า ทุกคนก็อาจจะรู้แล้วอะแต่ว่าไม่มีใครอาจจะมีคนถ่ายทอดหรือไม่ถ่ายทอด แต่แม่นายเจี๊ยบเอาความรู้สึกของตัวเองมาถ่ายทอด ไม่มีใครการันตีเราได้เลยว่า พรุ่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นขอบคุณเช้าวันนี้ที่แม่นายเจี๊ยบได้ตื่นมาในเช้าวันนี้ แล้วก็ขอบคุณในการที่มีอยู่จริงในเช้าวันนี้ คือปัจจุบันที่สุดคือการมีอยู่จริงในเช้าวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ตัวเองได้ตื่นมาในเช้าวันนี้ ได้ทำกิจกรรมทุกกิจกรรมอย่างสมบูรณ์และร่างกายตัวเองแข็งแรงสมบูรณ์ วันนี้ก็จะสื่อก็จะเล่าเรื่องว่า ถ้าเกิดเราไม่รู้สึกว่าเราขอบคุณหรือเรา เรามีความสุขจริงอะเราไปถวิลหาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต คือความสุขที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เราไม่สามารถคาดหวังได้ แต่ความสุขที่มันมีอยู่จริงได้คือณวันนี้ณปัจจุบันที่เรามีโอกาสหายใจ หรือบางคนน่ะ อาจจะไปโหในอดีตเราเคยมีความสุขแบบนั้น ในอดีตเรามีความทุกข์แบบนี้อะไปคิดหาเรื่องทุกข์ในอดีต แล้วก็เอากลับมาเป็นเรื่องทุกข์ณปัจจุบัน หรือ แต่แต่ก็ยังดีนะ ถ้าเกิดใครคิดถึงเรื่องความมีความสุข แต่บางคนน่ะ ไปเอาเรื่องทุกข์ในอดีตอะมาตัดสินอะมาตัดสินความสุขณปัจจุบันก็มี เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสื่อถึงคือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งไหนมันจะดีหรือชั่ว มันมันก็คืออดีตและปัจจุบัน อดีตก็คือสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว
อนาคตก็ยังมาไม่ถึง
ซึ่งบางคน บางคนนะสำหรับบางคน อันนี้พูดถึงสำหรับบางคนไม่ได้ทุกคน ถ้าเกิดเรามีบ้าน เราจะมีความสุขแบบนั้น ถ้าเกิดเรามีรถ เราจะมีความสุขแบบนี้ ซึ่งเราไม่ได้รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะได้มีโอกาสตื่นมาหายใจไหม ไม่มีใครการันตีได้ ขนาดแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเราจะตื่นได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย เพราะว่าเราก่อนที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อะ มันแสนจะยากนะ แล้วการที่เราจะเจริญเติบโตหรือโตมาได้จนบรรลุนิติภาวะ มีความมีสติปัญญาอย่างรู้ วิเคราะห์สิ่งไหนถูกหรือผิดได้จนถึงอายุเท่านี้ ซึ่งมันก็ใช้เวลาในโลกมนุษย์พอสมควร เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างด้วยความมีความสุขเจริญ เจริญด้วยปัญญาใช้ ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ